เยี่ยมชมอาณาจักรบอนนาน่า ลิฟต์ตัวละ400,000มาแล้วครับ ดู เฮ้ยลิฟต์ตัวแค่นี้400,000เลยเหรอ อันนี้คือถ้าใครจะมาโรงงานบอนนาน่าสามารถเช็คอินตรงนี้ได้เลยเพราะว่า นี่คือลิฟต์400,000 บาทปรบมือค่ะ พอมันเป็นลิฟต์ของมึงแล้วกูรู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ย ได้มาตรฐานนะครับ
มันมาตรฐานมันปลอดภัยแต่พอมันเป็นญาติกันเองมันดูงงแงงไง
เข้าไปเลยเข้าไป
เฮ้ยเข้ามาดิอย่าแกล้งนะ
ธนินบ๊ายบาย
มึงเร็วๆกูกลัว เฮ้ยปล่อยฉัน
ถอดเสื้อเลยนะฮะ
นี่นะคะ ลิฟต์ขึ้นไปแล้ว
แจ้งหายมาตรงนี้หน่อย
ได้เลย นี่ไง
อ่า
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะ
มาแล้วถึงแล้วค่ะ
รอดแล้วค่ะ ลิฟต์ตัวละ400,000ปลอดภัยหายห่วง ก่อนจะเข้าห้องต้องแต่งตัวก่อน เพราะว่าการที่เราสะอาดของกูเอาไปเลย คือการที่เราจะเข้าห้องเนี่ย ผมเราก็ต้องเก็บให้มิดชิดนะคะ เพื่อสุขลักษณะอนามัยของกรมอนามัยเขานะคะ ไม่ได้แบบโอ้โหทำแล้วก็ให้ลูกค้ากินเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ แต่ก่อนก็ทำดี เดี๋ยวจะไปดูว่าแต่ละขั้นตอนทำอะไรบ้าง ถ้าทำดีทำได้ให้ล้านหนึ่งแล้วทุกคนคือ happy ในการทำมากอ่ะทุกคนยิ้มเนี่ยเห็นปะ ใต้แมสคือยิ้มขอลองทำสักอันได้ไหมพี่ น้องเอาถุงมือพี่ดิ ขอบใจช้ามาก พี่ต้องใส่ถุงมือ พี่ดูใจร้อนเหรอ เทค่ะขั้นตอนการเท Next station กรอกเสร็จแล้วต้องอบเฮ้ยเปิดประตูให้พี่ดิ และนี่คือห้องอบของเราจะบอกว่าเป็นห้องอบที่วิวดีที่สุดในกรุงเทพมหานคร ห้องอบวิวดีมากเลยจริงๆ อันนี้ควรเป็นออฟฟิศ
A few minutes later.
และนี่คือบอนนาน่าสาขาเซ็นทรัลพระราม2อยู่ตรงท็อปชั้น G เดินเข้ามาเจอเลย ใครที่จะมาซื้ออยู่ตรงนี้นะคะ ฟังดิ อยู่ตรงนี้ค่ะ